น้องกาย ไปเที่ยวสวนน้ำใช่ไหม น้องกายชอบไหม เดี๋ยวเข้าไปเล่นนะ โอเค ครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวสวนน้ำนาวานาวากันนะครับ เข้า ไปถ่ายหมาม้าด้วย โอเค ถ่ายน้องกายหน่อยสิ อะไรเนี่ย ครั้งนี้ครั้งแรกใช่ไหมครับ ครั้งนี้ครั้งแรกใช่ไหม น้องกายตื่นเต้นไหม เดี๋ยวไปเล่นสวนน้ำนะ โอเคไหม มีเพื่อนเต็มเลยนะ มีเพื่อนเยอะเลย โอเคนะ น้องกายมาเที่ยวสวนน้ำวานานาวาครั้งแรก เดี๋ยวไปเล่น พาน้องกายไปเล่น เดี๋ยวไปที่ล็อกเกอร์กันนะครับ อันนี้ canteen นะครับ โรงอาหาร canteen อันนี้ล็อกเกอร์
ได้นำพาทุกคนเดินทางไปสู่ดินแดนแห่งใหม่
จองตู้ แบบ เลขสีขาว เนี่ย เลข2เนี่ย โอเค เปิดแล้ว โอเคครับ วิธีนะครับ เมื่อกี้ก็กดจองตู้ แล้วกดหมายเลขสีขาวที่ตู้ว่างนะครับผม
น้องกายส่งเท้าก่อนเร็ว
เพื่อให้ตู้เปิด
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด
แล้วเราก็ใส่แล้วก็ปิด
ใส่รองเท้าใส่รองเท้า
มาอีกทีก็มีเปิดตู้ Open Locker ครับ แล้วก็เช็คเอาท์ถ้าเล่นเสร็จแล้วกลับบ้าน วันนี้เดี๋ยวจะพา เดินชมก่อนนะครับ ที่วานานาวา บรรยากาศร่มรื่น อันนี้เป็น surf zone ครับสำหรับเล่น Surf ไปมาเล่นครับ เดี๋ยวไปหาน้องสกายกับมาม่าก่อน นี่ครั้งที่2ของป๊าป๊านะครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา อันนี้เคยมาเล่นแล้วครับป๊าป๊ามาม่า มาม่าถึงกับร้องไห้นะครับเมื่อกี้ อันนี้ป๊าป๊าก็เล่นไปแล้ว ครับผม ก็ รอบนี้เป็นครั้งแรกของน้องสกาย ตรงอุโมงค์เห็นไหมครับ อุโมงค์เนี่ยเวลาตกลงมาโอ้โห แรงจีครับ ตกลงมาเหมือนแบบแนวดิ่งเลยครับ หวาดเสียวสุดๆ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้มาม่าร้องไห้ <laughs> ร้องหาแม่ช่วยด้วยเลยครับ นี่ก็เล่นไปแล้วครับ รอบโน้นที่มา ส่วนรอบนี้จะพาน้องกายมาเล่นนะครับ เล่นได้ไม่กี่อย่างครับเด็ก เพราะว่าเขาจำกัดความสูงนะครับ จำกัดความสูง แล้วก็ของเด็กสไลเดอร์สูงๆเขาให้ลงแค่คนเดียว สองคนไม่ได้ป๊าป๊าอุ้มไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปกระแทก เขาห้ามเล่นนะครับ ก็จะเล่นได้ไม่กี่อย่าง สำหรับเด็ก เป็นสระน้ำเป็นอะไรประมาณนี้ นี่ไปไหนกันแล้ว อันนี้ สำหรับเด็ก เดี๋ยวตามหาน้อง กายนะครับ กับมาม่า ก็ระหว่างที่ตามหาก็พาเดินชมไปด้วยครับ ไม่รู้พากันไปตรงไหนนะครับ อันนี้ก็ขายน้ำ มีร้านขายน้ำขายไอติมอยู่เรื่อยๆนะครับ ดูวิว ไอติมนักเก็ตไก่ ไอศครีม โอ้ว่าแล้วต้องอยู่ทางโน้น โอ้โห ครับ ก็มีบางอันก็ปิด ไม่เล่น น้องกายมาเล่นนี้เหรอ อันนี้เป็นหาดทรายเทียม โอเค น้องกาย
เร็วๆแต่ไม่มีที่ให้ตั้งหรอก
เดี๋ยวไปเล่นนะลูก โอเค เดี๋ยวไปเล่นกับหมาม่าเหรอ
ไม่ป๊าป๊าไปเล่นกับลูกเลยเพราะฉันจม
โอเค เดี๋ยวป๊าไปเล่นเอง
โอ้น่ะ เอามาเร็ว
โอ้โห โอ้ โอ้ เอาเก็บเร็ว วันนี้น้องกายทำภารกิจ มาทำอะไรมาเก็บใบไม้ เก็บใบไม้ช่วยวานานาวาลูก เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเอาไปทิ้งใช่ไหม เก็บแล้วเอาไปทิ้งถังขยะใช่ไหม ไอ้นู่นนู่นตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มีนู่น เห็นยังเห็นยังนั่นไงนี่ไง นี่ เอ๊ะเก็บเร็วเก็บเร็ว อันนี้เหรอ โอเค ใช่เหรอไม่ใช่เหรอลูกนี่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 น้องกาย นี่ เก็บเลยเก็บเลย นี่น้องกายเก็บใบไม้มาได้โอ้โหเมื่อกี้เอาไปทิ้งรอบหนึ่งละ อันนี้ทิ้งอีกรอบหนึ่ง เอทิ้ง โอเคครับ
โอเค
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 เก่งจัง กูดทำกูดอ่ะท่ากูดกัน กูดกูดยังไง ไปไหนต่อ
เข้า
กินข้าวเหรอ โอ้หิวข้าวคนทำความดีแล้วหิวข้าวโอเคโอเค จะเล่นอีกไหมอ่ะ เล่นอีกไหมหรือไปกินข้าว กินข้าวก่อนนะเดี๋ยวไปบอกมาม่าก่อนไปบอกมาม่าเร็วกินข้าว หมาม้าอยู่นู้นไปบอกหมาไป ข้าวกินข้าว ทางซ้ายทางซ้าย นี่ซ้ายมือนี่ <laughs> กินข้าวอยู่ข้าว ตอนนี้นะครับหลังจากเล่น เสร็จไปยกหนึ่งนะครับมาพักกินนะ เฟรนช์ฟรายแล้วก็ไก่ทอดแล้วก็ไอศกรีมนะครับที่แคนทีน นี่น้องไก่ อร่อยไหม อร่อยใช่ไหม นี่พาน้องกายมาเล่น สวนน้ำของเด็ก สนุกใหญ่เลย เออตรงนี้ร่มนี่ เอเก่งจัง
น้องกายน้องกาย
อันนี้
ไปเลยไปเลยไปเล่นแล้วไปเล่นแล้วไปแล้วมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนน้องกาย มานี่ก่อนมานี่ก่อนแล้ว
มาหามาม่าก่อนเลย โอเค
นี่นี่ไม่ได้น้องกายมานี่ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวไม่เอาหมวกก่อนเอาหมวกก่อนเอาหมวกน้ำก่อนน้ำมันออกดิ เอานี่มา
น้องกาย มาใส่หมวกก่อนใส่หมวก
น้องกาย ใส่หมวกก่อนแล้ว
ครับนี่ก็เล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับน้องกายมาม่าคุณป้า วันนี้ก็สนุกมากเลยนะครับ ถึงจะไม่ได้เล่นของผู้ใหญ่ก็ต้องพาน้องกายมาเล่นนะครับวันนี้ มาเอาเงินที่เติมเหลือนะครับจากนาฬิกาข้อมือนะครับ ก็ยังไงก็ ลองมาเที่ยวดูกันได้นะครับวานานาวา วอเตอร์จังเกิลหัวหินนะครับ สำหรับวันนี้ ขอจากกันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ